ครับนะครับกลับมาพบกับตัว GstarCAD นะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นสองคำสั่งสุดท้ายนะครับที่เอาไว้เรียนรู้ในโหมด Mechanical กัน ก็จะเป็นคำสั่งที่ชื่อว่านะครับ Break Line นะครับกับ Fastener นะครับตัวนี้ Fastener นะครับตัวนี้ก็ได้นะครับก็คือเป็นการให้สัญลักษณ์ที่รวดเร็วนะครับส่วน Break Line ตัวนี้นะครับก็จะเอาเป็นให้สัญลักษณ์นะครับในงานที่เป็นงานลักษณะงานที่เป็นงาน zigzag line นะครับหรือว่า break line ที่เป็นต้องการความยาวนะครับของงานท่อตัวนี้ก็มีมาให้นะครับท่อยาวๆบางทีเราไม่อยากวาดยาวเราก็ใช้คำสั่ง break line ตัวนี้ช่วยได้นะครับอันดับแรกนะครับสมมุติว่าด้านบนของผมเป็นงานท่อนะครับผมก็คลิกเข้าไปในคำสั่งที่ชื่อว่า break line ได้เลยนะครับตัวนี้เห็นไหมฮะมันก็จะมีหัวกับท้ายให้เราสามารถกำหนดได้เลยนะครับโดยคลิกตัวนี้นะครับตัวสีน้ำเงินน้ำเงินแล้วก็มีลูกศรชี้นะครับก็คือจุดเริ่มต้นตัวนี้แล้วก็ไปหาจุดของปลายท่อนะครับต่อมาความสูงนะครับก็กำหนดตัวนี้ได้เลยนะครับจุดเริ่มต้นแล้วก็ความสูงของงานท่ออ่าจากนั้นเราก็ insert แล้วก็มาวางนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองขออนุญาตลองดูก่อนนะครับก็วางที่จุดเริ่มต้นของเรานะครับอ่าอันนี้จะเป็นในการลักษณะวางผิดนะครับข้อควรระวังนะครับเราต้องวางที่จุดปลายนะครับสมมุติว่าเราวางผิดเราก็กด อี เอส ซี ออกแล้วก็ insert ใหม่เราก็วางจุดปลายของงานท่อนะครับของเราเราก็ดึงขึ้นไปด้านบนแล้วก็วางอีกทีได้เลยเห็นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ break line ของงานท่อแล้วส่วนตรงกลางนะครับเขาก็มีให้นะครับในตัวนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้อ่าเราก็กำหนดเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือตัวจุดแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ความสูงเหมือนกันนะครับวิธีวางก็เหมือนเดิมนะครับก็เลือกจุดปลายก่อนแล้วก็ดึงขึ้นไปด้านบนอ่านี่ก็จะเป็นการเบรกท่อตรงกลางแล้วนะครับส่วนสัญลักษณ์ซิกแซกนะครับที่เป็นงานเหล็กแผ่นนะครับเขาก็มีมาให้นะครับก็จะเป็นซิกแซกตัวนี้นะครับอ่าอ่าอันนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับสมมุติว่าผมเป็นซิกแซกนะครับตัวนี้อ่าเราก็กำหนดนะครับตัวนี้ได้ก็คือความสูงนะครับที่ออกห่างจากตัวงานของเรานะครับตัวนี้ผมกำหนดขออนุญาตเป็นสองนะครับความกว้างนะครับของเส้นซิกแซกตรงนี้เขากำหนดมาห้าผมขออนุญาตกำหนดเป็นสักแปดแล้วก็ความกว้างของตัวแผ่นงานนะครับเราก็เลือกเหมือนตัวงานท่อได้เลยจุดปลายนะครับความสูงก็เหมือนกันนะครับตัวนี้อ่าจุดปลายก่อนนะครับแล้วก็ความสูงนะครับตัวนี้ อ่าโอเค จากนั้นก็ insert แล้วก็วางในลักษณะเหมือนงานท่อเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นซิกแซก break line ของงานแผ่นของเราแล้วนะครับอ่าตัวนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว break line นะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นในการให้สัญลักษณ์ที่เป็น fastener หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ไวๆนะครับ ลองคลิกเข้าไปดู อ่า ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์มากมาย ไม่ว่าจะเป็น connection ต่างๆนะครับ เป็นสกรูนะครับ ตัวนี้ rivet ก็มีมาให้นะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้เลย ในส่วนนี้นะครับผมขออนุญาตเป็นในงานของงานโฮนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของด้าน top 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 view นะครับ แล้วก็เลือกเป็นตัว drill shop เป็น drill only นะครับ ต้องการเจาะที่เท่าไหร่ก็สามารถเลือกตัวนี้ได้เลย สมมุติว่าผมต้องการเจาะที่ หก มิลนะครับ หกจุดสี่ สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถมีวงกลมไหมนะครับ เจาะไม่ทะลุหรือว่ายังไงนะครับ ตัวนี้สามารถเลือกได้เลย อ่า จากนั้นผมก็กด insert multiple นะครับ ก็คือ insert ไปหลาย ๆ จุดนะครับ แล้วก็คลิก insert แล้วก็วางตามจุดศูนย์กลางของรูเจาะได้เลย ในลักษณะนี้วางเสร็จนะครับ ก็กด เอฟ แปด แล้วแกนให้ตรง แล้วก็คลิกวางอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า เราก็วางต่อได้เรื่อย ๆ เลยนะครับ ตัวนี้ อ่า เห็นนะครับ อันนี้มันก็จะเป็น fastener นะครับ การให้สัญลักษณ์ไวๆนั่นเอง อ่า โอเค อันนี้ก็จะเป็นง่ายขึ้นนะครับ การให้สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ โอเคนะครับ ในโหมดของ Mechanical ก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับ ครั้งหน้าจะมีอะไร เดี๋ยวขอให้อนุญาตให้ทุกท่านติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ส่วนครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ